เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมและแล้วตอนนี้พลังลบของเราก็ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พลังเพิ่มขึ้นมาแบบ คาดไม่ถึงเลยตอนแรกๆเนี่ย คิดไว้แค่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่น ประมาณนี้เนาะแต่มันขึ้นมาอีกประมาณพันล้านฮะตอนนี้โจโฉของเราเนี่ย หกดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีกนิดเดียวนะฮะ
เงามังยายักษ์
จะขึ้นเจ็ดดาวแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันขาดอีกยี่สิบสองเศษนะฮะก่อนอื่นเลยเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก่อนจะไปลองโจโฉนะครับผมหกดาวตัวนี้นะฮะ
ข้าขอรังแกคนที่ไม่ นี่แค่คนใต้ล่ารังแกข้า คำว่าวีรบุรุษ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นเจ็ดไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ก็คือ
ย่อมต้องมีสัก ราชวงศ์ฮั่นอันกว้างใหญ่นี้
อ่า ลิปโป้เจ็ดดาวเนาะจะมา test นะครับผมกับตรงนี้
ข้าก็อยากช่วงชิงนะครับใครอยากลอง ดาวกรีดนภาของข้า
นะครับผม ไอ้ตรงประลองราชันเนาะ ว่ามันจะไปได้ไกลประมาณไหนนะฮะประลองราชันตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ เข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะแนะนำร้านนี้เลยนะครับผม Powerpay สปอนเซอร์สุดแสนจะใจดีของเรานั่นเองนะฮะอยู่กับเรามาหลายเดือนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนับสนุนอยู่ตลอดสนับสนุนอยู่เรื่อยๆก็ขอบพระคุณทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมเนาะขั้นตอนแรกนะฮะแอดไปที่ ไลน์ แอดแอดนำหน้า Powerpay นะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook เนาะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะทักไปเติมเงินนะครับผมจะได้ลิงก์ Go to Shop มากดที่ลิงก์เลยนะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการเลือกเกมที่ต้องการจะเติมนะฮะอย่างเช่นเราเล่นสามก๊กอยู่ก็เลือกสามก๊กไปนะฮะ เลือกเกมเสร็จแล้วเลือกแพ็กเกจนะครับผมเลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมจะเอากี่แพ็คก็กดบวกข้างหลังไปนะ ขวามือบนจะมีรูปรถเข็นอยู่นะฮะกดลงมานะครับผมจะได้หน้าต่างแบบนี้สนับสนุนนะฮะตรงกลางนะครับผมใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยสำหรับใครที่ใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆอย่างที่บอกไปนะฮะลดราคาทุกบัตรนะฮะทุกราคาเลยนะครับผมกดยืนยันคำสั่งซื้อไปจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ทำการแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินเพียงเท่านี้ก็สามารถรอรับของในเกมได้แล้วนะครับไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนะ บางคนไม่เคยใช้อาจจะมองว่าเอ้ยใช้ยากหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวไม่ได้ของอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลองใช้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครั้งต่อไปจะเป็นอะไรที่แบบโคตรง่ายนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเติมเนาะลองไปเติมก่อนได้นะฮะบัตรราคาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณแบบยี่สิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทแอดมินเขาก็รับเติมทุกราคานะครับผมเนาะอันนี้เป็นราคาหน้าแพ็กเกจปัจจุบันนะฮะบัตร สามพัน บาทเนี่ยลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆลดไปถึงสามร้อยบาทเลยนะฮะ สามพัน เหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะเพื่อนๆจะได้เงินทอนมาสามร้อยบาทหรือว่าจะเอาไปซื้อทางด้านของแพ็ค สองร้อยเจ็ดสิบเก้าที่ลดเหลือสองร้อยหกสิบห้าบาทก็ยังได้เงินทอนอยู่ดีนะครับผมเปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเนาะสายนอนดึกไม่ควรพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะ ป๊าบ อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะไอตัวโจโฉเนี่ยแม่งเอ้ยเราติด top อันดับหนึ่งมาแล้วนะครับผม
เงามายายักษ์พวกไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้า ข้าขอรังแกคนทั้งใต้หล้าดีกว่าให้คนในใต้หล้ารังแกข้า
เพราะว่า เนี่ยกดไปทั้งหมดนะฮะกดไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ป้ายนะฮะ สองพันสี่ร้อย แต้มเนาะหรือว่าสองร้อยสี่สิบ ป้ายนั่นเองนะฮะ สองพันสี่ร้อย ป้ายนะก็เกินไปนะ สองร้อยสี่สิบ ป้ายนะฮะได้ สองพันสี่ร้อย แต้มนะครับผมเนาะอันนี้ก็คือติดอันดับ top หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ป้ายของเรายังเหลืออยู่เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มอ่าป้ายลุงถามว่าทำไมถึงไม่เอาไปสุ่มป้ายทองแล้วพี่อะไรเงี้ยนะฮะอันดับมันผ่านไปแล้วไง เนาะอันดับมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ป้ายสีทองเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะป้ายสีทองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสุ่มเนี่ยมันจะได้อ่าตัวทองเนาะเศษตัวทองกับเศษตัวแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้เศษตัวทองเยอะๆหรือว่าอยากได้เศษตัวลุงไปด้วยเนี่ยหลังจากนี้นะหลังจากนี้ให้เพื่อนๆทำการแลกนะ ป้ายสีลุ้งรัวๆนะครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกไปปาบเพราะว่ายังไงเราไม่ติดอันดับอยู่แล้วเพื่อนๆแต่อันเนี้ยผมบอกไปเลยนะถ้าโจโฉผมมันไม่แบบมันไม่ใกล้ขนาดนี้ถ้าโจโฉผมมันไม่ใกล้ขนาดเนี้ย
เงามายายักษ์อันคำว่าวีรบุรุษ
คือ ผมจะไม่สุ่มนะเว้ยผมผมรอรอบหน้าดีกว่า
ย่อมต้องมีใจแห่งใต้ล่าพร้อมแผนการที่รัดกุม
แต่อันเนี้ยคือมันขาดอีกยี่สิบสองเศษไงนึกออกไหมเพื่อนๆมันแบบ มันหงุดหงิดอ่ะมันหงุดหงิดอ่ะขาดอีกแค่ยี่สิบสองเศษอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ข้าขอรังแกคนทั้งใต้ล่าดีกว่าให้คนในใต้ล่ารังแกข้า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ ขอเถอะ ขอให้มันได้เกินยี่สิบสองเศษนะครับผมกดไป ไม่ใช่ช่วงเพื่อนๆไม่ใช่ช่วงกิจกรรมกดไม่ได้ด้วย จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วอันนี้ผมก็ไม่เคยกดหลังกิจกรรมไงก็ต้องรอเติมรายวันอย่างเดียวแม่งเอ้ยเหลือแต่เติมแพ็กเกจรายวันแล้วฮะเพื่อนๆนี่ฮะ งั้นก็เล่นตามนี้ไปก่อนเนาะงั้นก็เล่นตามนี้ไปก่อน โอ้โห ไหนว่าแพ็กเกจที่ว่าเติมเติมรายวันอะ นี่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 ที่เหลือเนี่ยคงต้องเติมวันนี้แหละนะครับผมอันนี้มันเหลืออีกประมาณ อ่าหกวันเนาะอันนี้ก็คือวันที่หกนะเพราะว่ามันเหลือห้าวันแปดชั่วโมงนะครับผม อ่าขาดอีกประมาณหกวันเนาะเนี่ย วันที่สามนะฮะวันที่สามจะได้สิบห้าป้ายนะครับผมสิบห้าป้ายแล้วก็ อ่าวันที่ห้าได้อีกสิบห้าก็เป็นสามสิบใช่ไหมเนี่ยวันที่ห้าก็ได้อีกสิบห้าเป็นสามสิบแล้ววันสุดท้ายได้อีกสี่สิบนะครับผมทั้งหมดเนี่ยจะได้เจ็ดสิบป้ายนะฮะเจ็ดสิบป้ายเนี่ย ตอนเนี้ยไอ้ตรงเติมรายวันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้พวกโจโฉลิปโป้กวนอูจิวยี่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครแบบ ขาดเศษตัวทองเนาะแล้วก็ไม่ทันตู้ผมแนะนำว่าเติมรายวันก็คุ้มเหมือนกันนะฮะเติมรายวันก็คุ้มเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวไปลองเลยดีกว่าเฮ้ยหงุดหงิดใจเว้ย
เงามายายักษ์พวกไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้า
อุตส่าห์แลกป้ายมาแล้วไม่เป็นไรแลกไว้รอรอบหน้าแล้วกันนะฮะ
ข้าขอรังแกคนทั้งใต้ล่าดีกว่าให้คนในใต้ล่ารังแกข้า
แต่จริงๆมันก็ไม่ควรเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะจริงๆมันก็ไม่ควรที่จะสุ่มเลยถ้าเกิดว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนใจร้อนสำหรับคนใจร้อนแบบเราไง แบบ มันหงุดหงิดอะมันขาดอีกนิดเดียวอะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตอนนี้นะฮะ อันดับในเซิร์ฟเราอยู่อันดับหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าหมดกิจกรรมเนาะหมดกิจกรรมอีกประมาณสี่วันแปดชั่วโมงนะฮะเราจะได้ทองมาประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะสำหรับเซิร์ฟตัวเองนะฮะส่วนเขตลบตรงนี้เนี่ยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สิบนะฮะอยู่อันดับที่สิบนะครับผมแล้วก็อันดับทั้งเซิร์ฟตอนนี้ยังไม่ติดอันดับนะฮะโอ้โห Zero Slayer อยู่กาแล็กซี่หนึ่ง ผมยังไม่เคยเห็นใครขึ้นกาแล็กซี่เลยนะอันเนี้ยเป็นคนแรกเลยนะ Zero Slayer อ่ะ จะลองสักประมาณแบบ กดข้ามสิบตาเนาะแล้วก็แล้วก็อีกประมาณห้ารอบเราไม่กดข้ามแล้วกัน วัดดวงวัดดวง ไหนๆก็เล่นละเล่นไปเลยดีกว่านะฮะเล่นไปเลยดีกว่านะครับผม เล่นไปเลยดีกว่า ตัวละครที่เรียงตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าหลังๆมาเจอไอ้ตัวเนี้ย อ่าของสายโจกกอะม้าเฉียวมันตีแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวโจโฉอะผมไม่รู้นะว่ามันมันยังไงนะแต่คือ ม้าเฉียวมันตีโจโฉไม่ค่อยเข้าเพราะฉะนั้นผมจะเอาโจโฉไว้ตัวแรกแล้วก็เอาลิปโป้ไว้ตัวสองแล้วกันนะครับผม เกรดลบ อันดับเก้าแล้วฮะติดมาอันดับเก้าแล้ว เพราะว่าเราจะได้ลอง skill ของโจโฉไปด้วยไงเอ้ยเมื่อกี้ลืมเปิดให้ดูว่าว่าโจโฉ หลังจากที่อัพขึ้นหกดาวมันเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างเนาะเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกัน
ตะลุยใต้ล่า
ชนะไปสองแล้วฮะ น่ะ แพลตินัมสองนะตอนนี้ ลืมเปิดให้ดูเลยแม่งข้ามไปข้ามมาช่วงนี้ทำไมสมองมันเบลอๆเนี่ย นี่นะครับผม เห็นตรงนี้แล้วมันก็ตังหงิดตะ จากตอนแรกห้าดาวนะครับผมตอนแรกห้าดาวเนี่ยอ่าตัวเลข damage skill นะฮะ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะโบนัส damage ตนเองเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เอช พี เนี่ยล้านแปดนะครับผมแล้วก็ตัวเอกเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นเจ็ดล้านสองนะฮะก็คือตัวเอกก็หมายถึงตัวหลักของเรานั่นแหละนะครับผมเนาะหลังจากอัพเป็นหกดาวนะฮะจากหนึ่งเก้าสองก็เพิ่มขึ้นเป็นอ่า สองศูนย์สองนะฮะก็คือเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับอ่า skill นะไม่ใช่โจมตีธรรมดานะหมายถึงใช้ skill นะฮะแล้วอีกอันนึงนะฮะพรสวรรค์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมอัตรา critical ของตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นหมายความว่าไอตัวโจโฉเนี่ยเป็นสายคินะฮะยังไงก็คือตีติดคินะฮะโอกาสติดคิสูงมากๆเลยนะครับผมแถมยังถึกขึ้นด้วยนะฮะพลังป้องกันเพิ่มถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ด้วยกันนะฮะแม่ทัพวุยก๊กทั้งหมดและก็ตัวเอกเนี่ยพลังป้องกันเพิ่มถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นั่นหมายความว่าทุกตัวละครของเราที่อยู่สายจกก๊กนะฮะจะ ถึกขึ้นนะครับผมเนาะจะถึกถึกขึ้นนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราอัพเจ็ดดาวนะครับผมนี่เลยตามนี้เลยนะฮะขาดอีกแค่ไม่กี่เศษเท่านั้นนะฮะ อ่าเสริมแกร่ง damage สร้าง damage เวทมนต์นะฮะก็เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะจาก สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะแช่แข็งนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถล้างได้ด้วยนะต่อเนื่องสอง turn ด้วยกันการโจมตีทั่วไปของโจโฉนะฮะทลายแช่แข็งได้แล้วก็ทำ damage ให้กับเป้าหมายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของค่า เอช พี สูงที่สุดนะฮะไม่เกินพลังโจมตี หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ปล่อยนะครับผมสุ่มสองเป้าหมายนะฮะเข้าสู่สถานะแช่แข็งก็คือ สองเป้าหมายเนี่ยเข้าสู่สถานะแช่แข็งแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อเนื่องสอง turn ด้วยกันนะขณะเดียวกันนะครับผมทำให้ศัตรูทั้งหมดนะฮะ damage ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn นะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าโจโฉขึ้นเจ็ดดาวอาทิตย์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับผม อ่า skill มันจะคล้ายๆ skill เทพหาญไร้เทียมทานนะฮะแต่ว่าเทพหาอ่าเทพหาญไร้เทียมทานเนี่ยมันจะมี damage ที่มันแบบ อ่าเพิ่ม damage ขึ้นมาเออเพิ่ม damage ขึ้นมาแล้วก็ลด damage ลงอะไรเงี้ยเหมือนแบบดูด damage ของฝั่งตรงข้ามมาให้ฝั่งตัวเองเนาะสำหรับ skill เทพหาญไร้เทียมทานแต่ว่าพรสวรรค์นะครับผมหรือว่า skill ของไอตัวโจโฉเนี่ยก็คือมันจะทำให้โบนัส damage นะฮะของฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าฝั่งเราเนี่ย damage จะลดนะฮะแล้วฝั่งเขาใช้เทพหาญไร้เทียมทาน skill เทพหาญไร้เทียมทานเนี่ยจะถูกหักล้างออกไปนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าโจโฉไม่ใช้ skill เนี่ยก็คือ ไอ้ตรงนี้ก็คือจะไม่จะไม่เขาเรียกว่าจะไม่มีผลนะฮะเพราะมันเขียนตรงนี้ไว้ชัดเจนนะครับผมว่าใช้ skill เท่านั้นนะฮะมันเขียนไว้ว่าอ่า skill เท่านั้นเนาะส่วนพรสวรรค์ตรงนี้นะครับก็คือ skill ติดตัวนั่นเองนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ skill ถ้าโจโฉลงทีมเนี่ยก็คืออ่ามันเปิดเลยนะฮะก็คืออ่า เอช พี ของตัวละครนะฮะทั้งหมดในทีมของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับผมสามล้านสามด้วยกันนะครับผมแล้วก็แม่ทัพวุยทั้งหมดนะ เลือดเพิ่มขึ้นมาสิบสี่ล้านถ้าเกิดว่าโจโฉเนี่ย เจ็ดดาวเมื่อไหร่ผมมั่นใจเลยว่า สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน แน่ๆเพราะว่า เอช พี เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้พลังรบเนี่ย สูงขึ้นเยอะมากๆนะครับผมเนาะอ่าโอเคอธิบาย skill ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าลิโป้เราอธิบายไปแล้วไง เราไปทำการ ต่อสู้ต่อนะครับผม เดี๋ยวกดข้ามไปสิบรอบก่อนแล้วกันไม่งั้นมันจะยาวเกิน ดูชิก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม่น่าดูได้ว่ะอ่ะสิบรอบไปก่อนเลย รอบที่หนึ่งฮะชนะครับผม อันดับเขียนลบขึ้นมาอันดับเจ็ดแล้วฮะอันดับทั้งเซิร์ฟขึ้นมาเก้าสิบหกแล้วนะฮะ อุ้ยเจ็ดสิบสี่ เค สู้ไม่ได้แน่ตัวนี้ สู้ได้ก็เวอร์ไปนะฮะ รอบที่สองแพ้นะฮะเป็นชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง อืมหกสิบห้า เค นะฮะหกหมื่นห้าพันล้านทำไมเจอแต่ตัวตึงๆวะเนี่ย ชนะหนึ่งแพ้สองฮะโอ้โหแพลตินัมสองเลยนะเนี่ย เจอแม่งแต่ตัวแบบแข็งแข็งแข็งโป๊กเลย สามหมื่นเจ็ดฮะ อุ้ยเกือบตาย ชนะสองแพ้สองฮะ ครึ่งต่อครึ่ง อ่าโอเค ชนะสามฮะแพ้สองห้ารอบผ่านไปนะครับผมอันดับเขตลบขึ้นมาอันดับที่ห้านะฮะอันดับทั้งเซิร์ฟขึ้นมาแปดสิบหกไปที่เรียบร้อย อุ้ยสี่หมื่นเก้าว่ะ ตอนนี้ผมกำลังเก็บซื้อชุดแฟร์อยู่นะแฟร์ทองนะครับผมเนาะ ขาดไม่ได้ว่ะแฟร์ทองต้องเอาสองอันอะยังไงต้องเอาสองอันอะไม่งั้นคือไอตัวแปลงร่างเป็นลิปโป้แล้วนี่ตีไม่แรงนะ สามแพ้สามด้วยครึ่งต่อครึ่งไหม โอเค สี่แพ้สามฮะชนะสี่แพ้สาม กดไปก่อนนะสิบรอบนะ ชนะห้าแพ้สามฮะโอเค แต่ทั้งเซิร์ฟแปดสิบตอนนี้ โอ้โหห้าหมื่นหนึ่ง ห้าสี่ครับผม โอเค หกสี่สิบรอบถือว่าโอเคนะสิบรอบถือว่าโอเค เพราะว่าเราจะเอาไอ้กล่องตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยเห็นปะภารกิจประจำวันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จไง อันนี้คือดูเลยนะฮะยาวๆ สี่หมื่นกับสี่หมื่นหนึ่งครับผม โอ้โหเฉวียนกงจู้หกดาวเจ็ดเค จะโหดไปไหนวะเนี่ย ตู้ลุงตู้แรกมาเฉวียนกงจู้แม่งโอ้โหติดสตันสามตัว ติดสถานะลมข้างไปหนึ่งฮะตอนนี้ของเราอ่ะไอตัวอ่ามังกรอ่ะผมอยากให้ขึ้นเจ็ดดาวมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ็ดดาวปุ๊บเนี่ย จะติดสถานะลมข้างสามตัวเลยนะเพื่อนๆนั่นหมายความว่าตัวที่เลือดน้อยที่สุดของเราอ่ะสามตัว ติดสถานะลมข้างก็คือหลบหลีกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะสามตัวผมอยากได้มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มังกรนะฮะขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นตอนนี้ไอสัตว์เทพทองตัวอื่นของเราเจ็ดดาวหมดละเหลือแค่มังกรนะฮะมังกรตอนนี้สี่ดาวอยู่ขึ้นเจ็ดดาวเมื่อไหร่รู้เรื่องนะครับผม โหดขึ้นแบบมโหฬารบานตะไทย อือหือมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะเฉียนกงจู้เนี่ย
แผนสยบใต้ล่า
โจโฉเอาหน่อยเพื่อน
พันงามหมื่นอรชร
ฮิว ปักดาบไปนั่นไงแช่แข็งไปสามนะครับผมโอเค
แหวกผ่านโต้คลื่น
ตายไปหนึ่ง ตายไปสอง ลุกขึ้นมา
คนกอบกู้โลก
น้ำแข็งเราไม่แตกฮะไอ้นี่ไม่สามารถลบล้างสถานะแช่แข็งได้นะครับผม ติดหลบไปสองตัว
ผีเสื้อเงาจันทร์
โอเค โอ้ยติดมึนไปสองติดมึนลิโป้ตัวไอ้นี่ด้วยนะตัว damage ด้วยนะ เผามาอีกหนึ่ง ทำไมติดมิดโคตรบ่อยเลยวะนะ
พูดมารคำราม
โอ้โหตายเลยนะครับผม ฝั่งเรานี่ถือว่ายืนยาวๆนะยืนยาวๆ แข็งเอาเรื่องนะครับผม เมื่อกี้เราลองไปสองแล้วเนาะเหลืออีกสามเนาะ ไอตัวเตียนอุยหลังๆมาผมว่าตีไม่ค่อยแรงว่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่เราใช้ลิโป้เนี่ยรู้สึกว่าเตียนอุยนี่แม่งตีแบบตีไม่ค่อยแรงเลย อ่า โอ้โห โคตรแข็ง ตีเข้าทีละสิบล้านเองอะ โอเคเจ็ดสิบเจ็ด เก้าสิบล้าน อืมตัวลุงนี่ยืนนานเอาเรื่องนะ แช่ไปครับผม ลุมสกรรมครับผมลุมสกรรมรัวๆ รอน้ำแข็งแตกอะน้ำแข็งแตกนี่คือเป็นอะไรที่แบบ แรงมากนะฮะ ไอตัวลุงเนี่ยตอนแรกๆอะที่ผมบอกว่าไม่ต้องรีบอะเห็นไหมตู้ลุงเข้าโคตรเร็วนะฮะ หลังจากที่รู้อ่าตู้ลุงเข้าปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสามารถดองป้ายแล้วก็หาตัวลุงมามาเล่นได้เลยนะครับผมเนาะ ตอนแรกๆเนี่ยอันไหนที่สามารถ save ได้เรา save ไปก่อนเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะ โอเค ขึ้นมาอันดับแปดสิบนะครับผมของอันดับทั้งเซิร์ฟนะฮะ ทั้งเซิร์ฟนี่หมายถึงว่าเซิร์ฟหนึ่งจนถึงเซิร์ฟสุดท้ายเลยอะเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟสุดท้ายเซิร์ฟแบบเซิร์ฟใหม่ล่าสุดที่เปิดณขณะนี้นะ ก็คืออันดับทั้งเซิร์ฟของเราอยู่แปดสิบตอนนี้นะ โอ้โห หกหมื่น อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเล่นฮะหกหมื่น โอ้โหเจ็ดหมื่น หนีหกไปเจอเจ็ด โอ้โห หกหมื่นเจ็ด สามหมื่น ดู skill ของโจโฉไปนะเพื่อนๆ อันนี้คือไม่ได้มาตีเพื่อที่แบบว่าชนะหรือแพ้นะ เอามาอ่าเอามาทดสอบ damage ให้ดูโจโฉเวลามันออก skill นะผมว่าตอนโจโฉมันขึ้นหกดาวเนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเล่นก๊กไหนดีวะทำก๊กไหนดีวะอะไรเงี้ย ก็ให้ดูว่าตอนโจโฉมันหกดาวเนี่ยมันตีชิขนาดไหนนะฮะ
คุ้มกันองค์หญิง แหวกผ่านโต้คลื่น
นี่ชนะไปละ แล้วเดี๋ยวตอนเจ็ดดาวจะมา test อีกทีนึง เพราะว่าในเซิร์ฟของผมอะตอนนี้คือมันไม่สามารถทดสอบ damage ได้เพื่อนๆเข้าใจไหม
ทำลายล้างทุกสิ่งคอยดูเงา
ต้องรอต้องรอกิจอันนี้มันจบไปก่อน ต้องรอกิจประลองราชันจบไปก่อน ถ้ากิจประลองราชันจบเมื่อไหร่มันถึงจะแบบ
คือของ ข้า
test damage ตัวละครที่พลังใกล้เคียงกับเราได้นะฮะ เพราะว่าในเซิร์ฟแล้วก็ข้ามเซิร์ฟตอนนี้พลังใกล้เคียงกันไม่มีเลยนะฮะ
ตะลุยต่อเนื่อง อาชายักษ์ภูผาวารี คุ้มกันองค์หญิง
โอ้
แหวกผ่านโต้คลื่น
อันนี้อันนี้ถือว่า test ตาสุดท้ายนะ โจเฮานะฮะลองกับโจเฮาห้าดาวดู พูดถึงตัวลุงนี่แม่งโคตรถูกโคตรถึกเลยเนาะเพื่อนๆนะ จะถึกไปไหนวะเนี่ย ถึกจริงๆนะดูดิเลือดไม่ลงเลยอะ
ผีเสื้อเงาจันทร์
ติดโล่ฮะ เลือดไม่ลงเลยนะครับผมไม่ลดเลย โอ้ยติดในประเทศด้วยโคตรแรงฮะโจเฮา
ผีเสื้อเงาจันทร์
โจเฮาห้าดาว
อาชายักษ์ภูผาวารี
เดี๋ยวรอเดือนหน้าเดือนหน้าสาธุเตียวเลี้ยวเข้าทีเถอะผมอยากเล่นมากเลยเตียวเลี้ยวเนี่ยถ้าเกิดว่าเตียวเลี้ยวเข้าปุ๊บนะโอ้โหจัดเต็มอะบอกเลย ผมชอบมากนะเตียวเลี้ยวเนี่ยตีแรงมากๆนะผมแพ้ไปพี่เรียบร้อยอ่ะโอเค คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับไอตัวโจโฉเนาะไอตัวโจโฉถ้าสู้กับพลังใกล้เคียงกันเนี่ยชนะยังไงก็ชนะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตีกับพลังที่แบบห่างกันไปประมาณ ห้าพัน ล้าน หกพัน ล้านอะไรเงี้ยสู้ไม่ไหวถ้าสู้ไหวนี่แม่งก็เวอร์เกินไปนะฮะต้องรอแบบใส่แฟร์ลุงถ้าเกิดว่าใส่แฟร์ลุงเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าไอตัวเนี่ย
เงามายายักษา
ไอตัวแปลงร่างของเราเนี่ยตีแรงขึ้นแน่นอนนะผมตีแรงขึ้นแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอโจโฉเนาะรอโจโฉขึ้นเจ็ดดาวนะขาดอีกนิดเดียว
กระบี่คู่ชิงวิญญาณ
โจโฉขึ้นเจ็ดดาวปุ๊บเนี่ยทีมของเรามันจะถึกขึ้นเยอะมากๆนะ
ข้าขอรังแกคนที่ใต้ล่าดีกว่าให้คนในใต้ล่ารังแกข้า
ถ้าเกิดว่าทีมของเรามันถึกขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ยืนนานขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอพลังใกล้เคียงกันเนี่ย
พวกไร้ประโยชน์อย่างพวก
บอกเลยว่าสบายนะชนะสบายเลย
ก็เหมือนกับคุณธรรมที่ไร้ค่า
ส่วนไอตัวสัตว์เทพทองนะครับผมตอนนี้เนี่ย ตัวอื่นของเราเนี่ยเจ็ดดาวหมดละ เหมือนที่บอกไปนะมังกรก้าวฟ้านะครับผมตอนนี้สี่ดาวอยู่นะถ้ามังกรก้าวฟ้าของผมขึ้นเจ็ดดาวเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่านี่ดูนะ อ่า เอช พี นะครับผมทีมเรานะฮะ เอช พี ต่ำที่สุดสามลายเข้าสู่สถานะลมข้างก็คือหลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเป็นอะไรที่แม่งโคตรโกงนะครับผมเนาะโคตรโกงเลยนะอ่า โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไปเก็บเลเวลโยกังต่อก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยสำหรับ Powerpay นั่นเองนะครับผมเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกนะครับสายนอนดึกไม่ควรพลาดนะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สนับสนุนนะครับผมกิจตะลุยพันทัพก็สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม